根性だぜ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับแน่นอนเป็นประจำทุกเดือนครับ ตัดเกรดประจำเดือน แปด นะฮะ tier list ในรอบ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาครับ ตัวที่ออกมาครับ มีตัวไหนดีตัวไหนปังบ้าง และตัวละครหลาย ๆ ตัวที่ปรับมาบางตัวนะฮะ ยกมาเป็นบางตัวเท่านั้นนะครับ ที่น่าสนใจเนี่ย มีตัวไหนได้เกรดไหนบ้าง รวมถึงพวกตัวพลังมิตรภาพด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้เป็นการตัดเกรดประจำเดือน แปด แน่นอนว่าการตัดเกรดนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ เอ่อ ความคิดเห็นไม่ตรงกันยังไงก็ขออภัยนะฮะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างตรงคอมเมนต์เลยครับ โอเค ก่อนที่เราจะเริ่มการตัดเกรดตัวละครนะครับ ผมขอสปอนเซอร์ช่องสักแป๊บเดียวครับ หากใครต้องการเติมตังค์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับ เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ สำหรับร้านนี้นะครับ เติมเกือบทุกเกมนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund และที่สำคัญนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะฮะ ไลน์โค้ดอยู่ด้านขวานะครับต่อมาครับ หากใครต้องการฟาร์มเนื้อเรื่องครับ ก็อย่าลืมแอดมินพานุ แอดมินจากเพจหลักพร้อมให้บริการนะครับ บริการมากว่า ห้า ปี เนื้อเรื่อง สามร้อยห้าสิบ อีเวนต์ สามร้อย raid สามร้อยห้าสิบ และคัพและ Battle Pass นะฮะ สี่ร้อย ครับ Facebook อยู่ด้านล่างนะครับ คิว อาร์ Code อยู่ซ้ายบน คนรู้จักผมเองปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สุดท้าย ไอ ดี ดองบอล ผมขายเองนะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์ครับ Facebook ติดต่ออยู่ตรงนี้นะฮะ ในรูปเลยครับโอเค ก็เราเข้าสู่ช่วงการตัดเกรดเลยดีกว่า ตอนแรกเนี่ยผมกะจะทำตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ แต่พอดีไม่ว่างไง <laughs> ไม่ว่างไงฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไป ฟึบ อ่า tier list นะฮะ ผมขอเอาไอ้ตุ๊กตานี่ออกไปแล้วกันนะครับ มันบังนะครับ ก็สำหรับ tier list นะครับ ในรอบเดือนที่ผ่านมา มีการปรับเกรดหลายๆตัวลงไปนะฮะแต่บางตัวก็ยังลืมปรับเกรดอยู่นะ แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้แหละ นะ diaz มันลงไปตรงนี้ก็พอแล้ว ได้เยอะเหลือเกิน ปรับเกรดลงมาโดยเฉพาะตัวยิงนะครับ ผมก็ drop เกรดกระจุยกระจายเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นเฮียวงะนะฮะ เหลือไปสามดาวครึ่งแล้ว ใช้ได้บางโอกาสนะฮะ หรือกระทั่งมาคัดก็ตามนะฮะ ส่วนตัวละครที่จะอยู่ top เกรดที่เป็นตัวเก่าๆ ก็จะเน้นไปทางทำเกมนะฮะ ทำเกมมากกว่านะครับ สำหรับตัวละครใหม่นะครับมีอยู่สิบกว่าตัวครับแต่ผมได้เอาตัวละครปรับความสามารถและตัวพลังมิตรภาพมาด้วยนะฮะมาเริ่มกันที่ตัวเก่าๆและตัวพลังมิตรภาพก่อนครับตัวพลังมิตรภาพครับมีสามตัวละครที่ผมหยิบยกขึ้นมานะฮะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับตัวที่มีให้แลกด้วยก็คือจุนครับจุนครับเป็นตัวละครที่ถือว่า status ไม่เยอะนะครับมีพลังโดยรวมไม่มากนะครับแต่ว่ามี Insight Master ที่รุนแรงนะฮะเรียกได้ว่าพลัง Insight Master ของเขาเนี่ย ค่อนข้างหนักเลยถ้าเกิด ถ้าเกิดพลังกากๆเนี่ยอยู่ตรงกลางสนามนะอีกอีกฝั่งไม่ได้เก่งมากมายไม่ได้แบบ top tier มากมายเลือกถูกก็สกัดได้นะฮะ จุดเด่นของตัวมิตรภาพตัวนี้ครับแน่นอนครับก็คือบวกญี่ปุ่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ สำหรับเกรดของตัวนี้ผมให้อยู่ระดับสามดาวครึ่งได้เลยนะฮะก็ ใช้ได้ในบางโอกาสนะฮะ หลักๆก็เอาไว้ buff นะฮะ แล้วก็ต่อมาครับอีกตัวยอดยอดฮิตนะครับก็คือ roberto ฮอนโกครับก็สำหรับ roberto ฮอนโกนะครับเป็นตัวที่ได้รับการปรับความสามารถแล้วเพิ่ม status ขึ้นมานะครับแม้ว่ามันจะยังไม่พอก็ตามนะฮะเรื่องความเก่งเนี่ยเอาจริงๆ ใช้การลำบากสกัดใครแทบไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่า buff ของมันเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมทั้งลาตินและญี่ปุ่นนะครับถึง สี่เปอร์เซ็นต์ จึงกลายเป็นตัวยอดนิยมครับและก็ยังลิงก์ค่าหลายๆตัวด้วยผมให้อยู่ในระดับกลางๆนะฮะ ความจริงมันต้องอยู่ประมาณนี้แหละแต่ผมให้ตรงนี้นะฮะ เ, เห็นใจเห็นใจ buff <laughs> แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับหลายคนโอ้นี่มันเลโอเลโอปรับแล้วนะฮะช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับต้อนรับทีมลาตินดีหรืออย่างไรครับสำหรับเลโอตัวนี้นะครับ ถือว่ามีความโดดเด่นแม้จะยังแสดงความสามารถที่แท้จริงได้ไม่หมดนะฮะตัวละครนี้มีจุดเด่นคือการส่งนะครับแต่เรื่องการเลี้ยงเนี่ยไม่เท่าไหร่เรื่องเกมรับเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ โดยรวมคือคุณต้องใช้กับทีมลาตินนะฮะ แปดตัวในสิบเอ็ดตัวก็น่าจะสร้างความยุ่งยากในการจัดทีมแน่นอนนะฮะเพราะว่าตอนนี้ตัวต่างชาติเด็ดๆอย่างน้อย แต่ตัวลาตินก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะ ตัวนี้ครับมี buff บวกพลังลาติน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับและบวกพลังซันตาน่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหากซันตาน่าตัวดิมเฟสออกมาใหม่นะฮะอาจจะเป็นตัวที่ทุกคนหลายๆคนอยากได้ก็ได้นะฮะเพราะว่าตัวเดียวบวกซันตาน่าถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลย ผมให้อยู่ระดับสามดาวนะฮะ ประมาณนี้นะครับ top ทีมเนาะ ก็เป็นตัวสามตัวพลังมิตรภาพนะฮะมาดูตัวละครปรับใหม่ ที่น่าสนใจนะครับก็มีอยู่สามตัวที่ผมเอาเข้ามาใน list อ่ะสี่ตัวไอ้ตัวนี้พลังมิตรภาพนะครับ ตัวนี้นะครับบวกห้าซีโน่นะฮะ ผมให้อยู่ สองจุดห้า ดาวนะครับ ก็ความครอบคลุมของ buff ค่อนข้างน้อยกว่านะฮะ แต่บวกถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ มา มาดูตัวละครปรับใหม่นะฮะสามตัวครับ จุนและแฝดชมิดนะครับ จุนครับเป็นตัวละครที่ status น้อยอีกแล้วครับ แต่ว่ามี Insight Master นะครับ สูงมากครับ สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หากคุณใช้ท่าแรงๆ แรงที่สุดของมัน และเลือกทางถูกนะฮะ จะเรียกได้ว่าอยู่ในระดับ top tier เรื่องการตัดบอลหรือเสียบบอลเลยทีเดียว เรียกได้ว่าโหดมากนะครับ สามารถตัดซึบาสะดีมเฟสได้เลยนะครับ หากบอลไม่ห่างจนเกินไป แต่ว่าตัวละครนี้ก็มีจุดอ่อนคือ status มัน drop สุดๆนะฮะ หากคุณเลือกผิดนะครับ หรือโดนส่งขาวนะฮะ ก็มีโอกาสข้ามข้ามหัวค่อนข้างสูงนะฮะ แต่โดยรวมครับตัวนี้ปรับมาดีนะฮะ อยู่ในระดับ สี่ ดาวได้เลย ผมให้ สี่ ดาวได้เลย ตัวนี้ดีนะฮะ สร้างความเกะกะให้ซึบาสะได้อย่างมากนะฮะ จุนนะ ดีนะ อีกสองตัวครับ แฝดชมิดครับ อ่า ชมิดเขียวก่อนละกัน ชมิดเขียวเนี่ยไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยเก่งครับ ความเก่งกาจเนี่ยมันสู้ตัวนี้ไม่ได้เลย เรื่องพลังตัดบอลเนี่ยใกล้เคียงกัน แต่เรื่องเสียบบอลเนี่ยสู้ไม่ได้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ปกติสองตัวเนี่ย เออความสามารถเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันเสมอ แต่พอปรับมาแม่งเสือกให้ตัวนี้เก่งกว่าเยอะนะฮะ และเป็นสีฟ้าที่ชนะทางซึบาสะด้วย สำหรับสีเขียวตัวนี้ถือว่าใช้การได้นะ แต่ก็ไม่ได้พีคจริงนะครับ ผมว่าใช้ได้ในบางโอกาสนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ สามดาวนะครับ สำหรับตัวสีเขียวครับ มาดูตัวทีเด็ดดีดีกว่านะครับ ก็คือแฝดชมิดสีฟ้าดักถูกมีแตกแน่นอนนะฮะ พลังตัดบอลอยู่ในระดับสุดยอด พลังเสียบบอลยอดยิ่งกว่านะฮะ ข้อเสียหลักๆก็คือมันต้องใช้ท่าคู่นะครับ มันถึงจะแรง หากใช้ท่าคนเดียวเนี่ย หรือว่าถ้าท่าไม่ครบเนี่ย เออ ผมว่าถ้าหลายคนใช้คนเดียวเนี่ย ถ้าท่าไม่แรงจริงเนี่ย โอกาสแหกสูงนะ บางทีเจอตัว top top เนี่ย แต่ถ้าเกิดท่าครบๆเนี่ย ถือว่าตึงเลยฮะ สี่จุดห้า ดาวนะ เป็นตัวที่ปรับมาแล้วคือขึ้น top grade ได้เลย หากใครเคยใช้ก็จะรู้ว่าไอเนี่ยแม่งโคตรโหดนะครับสำหรับชมิดสีฟ้านะครับ พลังแตกต่างกับสีเขียวพอสมควรครับ มา มาดูตัวใหม่ๆกันบ้างดีกว่า ตัวเก่าๆบางตัวผมไม่ได้เอามานะฮะ หรือตกหล่นไปขออภัยนะครับ ก็คือเอาเฉพาะที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ผมเอะใจได้ผมก็ใส่เข้ามาเนาะ มาเริ่มกันที่ตัวใหม่ๆครับ หลังจากหมดดีมเฟสเดือนที่แล้วนะครับ ตัวใหม่ก็ชนโลงเข้ามาครับ ยังเป็นสเต็ปเหมือนเดิมการ์ดหนึ่งบอลหนึ่งใช้ได้หนึ่งครับ มาดูตัวละครที่ใช้ได้ในเซตแรกก่อนครับ เซตแรกนะมันจะเป็นซาวาดะ โซกะ แล้วก็จะเป็นบอลเนาะ ตัวละครซาวาดะครับ ซาวาดะครับเป็นตัวละครกองกลางที่เก่งที่สุดตัวหนึ่งของเกมนะสายทำเกมครับ มีความสามารถนะครับก็คือ เมื่อสถานะเอ้ยเมื่อ stamina เหลือน้อยนะครับ จะเอ่อบวกพลังมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นครับ เมื่อแพ้ match up นะครับ ยังบวกพลังให้ defense ด้วย และเมื่อชนะ match up ยังบวกพลังให้ forward ค่อนข้างครอบคลุมทีเดียว เพียงแต่ว่าตอนนี้ forward ตึงๆ ญี่ปุ่นมันยังไม่มีนะฮะ อาจจะแบบว่าไม่ค่อยตรงจุดสักเท่าไหร่ อืม ตัวนี้เก่งนะ เก่ง ผมให้อยู่ระดับ ระดับเดียวเกรดเดียวกับซาตาน่าได้เลยสี่ดาวครึ่งนะฮะ top grade นะครับ เลี้ยงโหดมาก ต่อมามาดูตัวกี้กี้นะฮะ ก็สำหรับตัวแรก ตัวนี้ไม่เก่ง แต่ก็เป็นตัวแจกบอล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ หลายคนอยากได้เพราะว่า เอออยากได้บอล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ความสามารถนะครับ เก่งในกรอบเขตโทษนะฮะ แล้วก็ลด auto ตัดบอลนะฮะ แค่นั้นครับ ทื่อๆเลย แต่ด้วยว่าแต่ด้วยที่ว่าความสามารถ status ของมันเนี่ย พลังป้องกันน่ะถือว่าสูงมากๆ อยู่ในระดับ gen ใหม่ แม้ว่าจะไม่มีอะไร support มากมาย ก็ไม่ถึงกับกากเหมือนตัว gen เก่า ผมให้อยู่ระดับ สองดาวครึ่งนะฮะ ค่อนข้างแย่ครับตัวนี้ ค่อนข้างแย่นะ แต่ก็ไม่ได้ทุเรศซะทีเดียว มาดูตัวทุเรศซะทีเดียวดีกว่าก็คือโซกะยูจิครับ โซกะยูจิครับ เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ากากบริสุทธิ์นะครับ มี status ครับที่น้อยกว่าตัวเมื่อกี้ และที่สำคัญครับ คือแม่งไม่มีบอล และ passive ของมันแทบไม่ได้ใช้ก็คือค่าสโมสร แล้วก็มีติดบูผู้เล่นเซาเปาลูนะฮะ เอาเอาเป็นว่าตัวนี้กากนะฮะ ผมให้แค่สองดาวเท่านั้นแหละ กากชิบหายนะครับ โซกะยูจิ ออกมาได้ยังไง ไม่สมราคาตัวใหม่เลย แล้วก็หมดตู้นี้ไปนะฮะ ก็ถึงเวลาของหลอดนะครับ โกตัวใหม่ครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ดแหละ โมริสกิยูโซครับ goalkeeper number one ก็จะเรียกว่าเป็น top three ก็ได้นะฮะ ของเกมในขณะนี้ และแน่นอนครับ เป็นหนึ่งในโกที่ดีที่สุด และเป็นโก anti-meta นะฮะ เป็นโกสีฟ้าครับ ค่า เอ เอ็ม มี status ชกบอลสูงที่สุดในเกมนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เมื่อกด full power ยังบวกพลังอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย และที่สำคัญที่สุดนะฮะ มันมีโล่เฉพาะตัวนะครับ โล่ติดตัวที่จะกัน debuff สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าคุณสามารถใส่มันในทีมบอลล้วนได้ เพราะว่าคุณใส่ซึบาสะกับโมริสกิ ซึ่งเป็นสองแกนหลักที่มีโล่ติดตัวอยู่แล้ว หากคุณเจอ debuff เออจริงๆตอนนี้ทีม debuff ก็น้อยละ หากคุณเจอ debuff นะครับ คุณก็สามารถเอาตัวรอดได้ โดยรวมนะฮะ ผมให้อยู่ระดับสุดยอดไปเลย top tier เคียงคู่กับสามโกตัวท็อปแต่แต่ละสีนะฮะ แน่นอนว่ามันไม่เท่าเกรดหกดาวซึบาสะ เพราะว่าซึบาสะคุณก็รู้ใช่ไหมฮะ ยิงแตกแหกหมดไม่สนสีไม่สน passive ไม่สนเฮียไงขอให้เข้ากรอบอะขอแรงๆตึงๆยิ่งติดคิยิ่งเข้า แต่ไอ้พวกเนี้ย โมริเกนโซหรือว่าอ่าซีโน่เนี่ยถ้ามันเจอสีที่ชนะทางหรือถ้าเกิดมันเจออ่าสถานการณ์ที่แพ้ทางเนี้ย เออมันก็แตกได้ง่ายๆแต่ซึบาสะอีกเรื่องนะ <laughs> อีกเรื่องเลย ไม่สนโลกไม่สนอะไรทั้งนั้นครับยิงอย่างเดียวนะฮะ มาครับต่อมาวันที่สิบแปด หนึ่งอาทิตย์ถัดมาครับได้มีการออกตู้ใหม่มานะครับก็มีเหมือนเดิมครับหนึ่งตัวบอล หนึ่งตัวกากและหนึ่งตัวเก่งครับ ไหนวะตัวกากโอเคมาดูตัวกากก่อนตัวกากอันดับแรกเลยก็คือ เดลเปียโรมึงทำกับตำนานแบบนี้ได้เช่นไรสำหรับเดลเปียโรนะครับมีความสามารถฆ่าผู้เล่นสโมสร สิบเปอร์เซ็นต์ ฆ่าผู้เล่นอินเตอร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าการรับบอลนะครับทุกอย่างเนี่ยมันสวนทางกับความเก่งหมดเลย คือมึงเป็นสีเขียวแต่มึงไปฆ่าสโมสรฆ่าอินเตอร์ ก็คือฆ่าซีโน่ที่เป็นสีแดงมึงฆ่าไม่ได้หรอกแถมมันจะฆ่าการรับบอลด้วยซีโน่เป็นสายตัดบอลก็ไม่สุดอยู่ดีเจอกับโกตัวอื่นก็แทบไม่มีทางยิงเข้า status ก็กากนะฮะไม่มีอะไรเลยครับไปยืนข้างๆนะฮะ กับโซกะอ๋อโซกะมันได้หนึ่งดาวด้วยอ่าผมให้สองดาวแล้วกันนะ ยังได้ status ตัวใหม่ <laughs> ตก meta ตั้งแต่ออกมานะฮะ ต่อมาครับตัวบอลตัวบอลเนี่ยเอาจริงๆเฮียวงะเนี่ยมันเก่งใช้ได้เลยนะหลายครั้งนะครับเฮียวงะเป็น key man ในการทำให้ทีมผมชนะออนไลน์ เนื่องจากว่ามันมีพลังเลี้ยงที่รุนแรงและมีเอ่อเมื่อคู่ต่อสู้แย่งบอลเนี่ย มันก็จะเพิ่มพลังอีกขั้นหนึ่งนอกจากนั้นยังเลี้ยงไกลด้วยถ้าคุณใน match up กับตัวที่ไม่ได้เก่งมากจนเกินไปหรือตัวมิตรภาพเนี่ยคุณเลี้ยงโง่ๆไปเนี่ยสามารถเลี้ยงไปสุดเส้นและตบกลับมาให้ตัว key man อย่างซึบาสะหรือ misaki ยิงได้นั่นหมายความว่าตัวนี้ไม่ได้ไร้ประโยชน์สักทีเดียวการมีบอล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นจุดเด่นของมันก็จริงนะฮะแต่ตัวละครของมันเนี่ยก็ยังสามารถลงออนไลน์ได้มีประโยชน์ในด้านการ support support ทีมนะฮะ ส่วนตัวผมให้อยู่ระดับ สามดาวนะก็ไม่ได้ทุเรศจนเกินไป ถือว่าดีถือว่าใช้ได้ <laughs> ตัวสีเขียวเก่งกว่า แต่ผมให้อยู่ข้างๆยังได้เลยเนี่ยเก่งนะจริงๆลองใช้ดู เลี้ยงโง่ๆเข้าไปเขาพอใช้ได้อยู่ สามดาวสามดาวครึ่งนี่แหละ และต่อมาครับมาดูหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดในเกมนะฮะ ก็ผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะสำหรับตัวละครนี้ คือมันเป็นกองหลังที่เก่งที่สุดตัวหนึ่งในเกม มีความสามารถ anti meta นะครับ คือค่า เอ เอ็ม และเป็นสีฟ้าครับ นอกจากนั้นเทพอ่านทาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ burn stamina มี auto ตัดบอลโคตรโหด โคตรตึง นี่คือกองหลังครบเครื่องที่สุดตัวหนึ่งของเกมเท่าที่คุณจะหาได้ครับ ผมให้ตัวนี้อยู่ในระดับ ห้า ดาวนะฮะ เป็นกองหลัง ห้า ดาวนะครับอาจจะนี่มึงลงไป ไม่สุดอีกต่อไป ไปข้างกิโตนะฮะ ห้า ดาวและเป็นกองหลัง ห้า ดาวเพียงตัวเดียว แต่ก็ยังไม่มีกองหลังตัวไหนนะครับ อยู่ในขั้น broken แบบไอ้พวกตัวยิงหรือโกพวกนี้นะ ยังไม่มีนะฮะใช้ได้บางโอกาส <coughs> แล้วก็ ต่อมานะครับ โอ้โห อันนี้ผมโคตรปวดใจเลยเค โคตรปวดใจเลย ตำนานทั้งสองแห่งอินเตอร์มิลานนะครับ สลาตันและซาเนตตี้นะฮะเอาเป็นว่าตอนแรกๆผมว่าสลาตันมันเหมือนจะดีนะ ดีกว่าซาเนตตี้นิดหนึ่งทั้งที่มันกากเหมือนกัน แต่สรุปแล้วคือสลาตันกากกว่าหน่อยหนึ่งสลาตันครับมีพลังอยู่ระดับ meta เก่า ก็คือประมาณเยียวงะ แต่กากกว่าตรงที่คือตัวละครของมันเนี่ยท่ามันน้อยกว่าท่ามันเบากว่าไม่มีจูบโค คือมันอ่อนกว่าเยียวงะสีแดงซะอีก นอกจากนั้นนะครับ เอ่อตัวละครของมันเนี่ย เอ่อพูดตรงๆนะบ่อบ่อน้ำมันชั้นยอด คือก็ไม่เข้าใจว่าออกมาทำไม ก็เข้าใจแหละว่ามาขายบอลแต่ทั้งสองตัวไม่มีตัวไหนเก่ง ไม่มีตัวไหนเก่งเลย เอาซาลาตันนี่หนักสุดเลย ผมให้ประมาณสองดาวพอ กากชิบหาย แล้วก็มาดูตัวที่ เอช เอ น้อยกว่า แต่มีประโยชน์มากกว่าครับ เนื่องจากว่า status ของมันนะครับ ค่อนข้างเน้นไปทางการทำเกมและการป้องกันไม่ว่าจะเป็นเสียบหรือตัดบอล เอช เอ ไม่มีอะไรเลย ถ้าถ้าโดนบล็อกนี่ชิบหายแน่นอนครับ บล็อกท่าชาวบ้านแต่ก็แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยที่สุดนะครับ status อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ หากคุณเลือกถูกนะครับ ก็สามารถใช้การได้จริงนะฮะซาเนตี้ครับเป็นกองกลาง ดี เอ็ม ตำแหน่งเดียว แล้วก็ไม่ได้เก่งมากมาย ก็ประมาณนี้ฮะ คือ status ก็ ค่อนข้างดี แต่ เอช เอ น้อยไปหน่อย ประมาณนี้ ต่อมาครับ มาดูตัว Dream Fest ประจำเดือนครับ Dream Fest ประจำเดือนพี่ว่าวนะฮะ พี่ว่าวออกมารอบนี้ผมถือว่าเก่ง ใครจะบอกว่ามันกากว่ามันอะไรไม่ครับ ผมว่ามันเก่ง มันเป็นตัวละครที่ยิงแรงอันดับสองรองจากซึบาสะ เพียงแต่ว่า ทำไมมึงไม่ให้ความสามารถที่ยิงได้อีกครั้งมาด้วย ทำไมพิการเอาจริงๆวันนี้ความสามารถในการ inspire ผู้เล่นนะครับ ก็คือเมื่อชนะ match up forward เอ เอ็ม บวกพลัง และก็ฮอตไลน์บวกพลังผู้เล่นได้ด้วย แต่ว่าพลังบุกด้านอื่นๆ นอกจากยิงอยากยิงนะครับ ก็ไม่ถือว่าสุดนัก ประมาณ roberto on goal สีเขียวเนาะ เก่งไหมเก่งสุดไหมเอ่อเรื่องยิงอะสุดอยู่ แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดคุณได้มีท่า cross hop มันก็ไม่สุดนะ ผมอยากให้มันอยู่ในระดับ ห้าจุดห้า เหมือนกัน แต่ผมให้แค่ ห้า ดาวเท่านั้น หากกรณีใช้ท่าได้อีกครั้ง ผมให้มัน ห้าจุดห้า อยู่แล้ว ทั้งที่มันยิงแรงกว่า misaki ทำไมเกรดมันน้อยกว่า ก็เอาง่ายๆ misaki มันมีชิ่งไกล มันเข้ากรอบเขตโทษง่าย คุณไป match up กับตัวเอ่อตัวมิตรภาพพวกเนี้ยอ่า มิตรภาพพวกเนี้ย แล้วก็ชิ่งทีเดียวถึงกรอบเขตโทษเลย แต่อันนี้ไม่ถึงนะฮะ มันไปไม่ถึงฝันไง มันหมด stamina ก่อนครับ มันไม่มีชิ่งไกล มันเล่นกองหน้าไม่ได้นะฮะ มันไม่มีใช้ท่าได้อีกครั้งนะฮะ ยอมรับว่ามันยิงแรงกว่า misaki นะครับ แต่ของมันยังขาดนิดหน่อยนะเอาจริงๆ อยากให้ ห้าจุดห้า เหมือนกันประมาณนี้แล้วกัน หากใครท่าครบจริงๆ เล่นทีมลาตินก็ ห้าจุดห้า นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็มาดูตัวใหม่ครับ มาดูตัวละครที่เรียกได้ว่า ย้ำแล้วย้ำอีก Battle Pass ที่คุ้มที่สุด นี่นะครับคือหนึ่งในตัวละครที่เลี้ยงและส่งดีที่สุดในเกมนะฮะ แต่เงื่อนไขค่อนข้างหลายอย่าง แต่เมื่อเราใช้จริงๆเนี่ย แม้ว่า passive ของมันเนี่ย มันต้องชนะการประกบคู่สองครั้งนะครับ พลังมันถึงจะสุด แต่ความจริงมันไม่ต้องการถึงขนาดนั้นนะครับ แค่บวกพลังท่าไม้ตาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เทพอ่านทาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากคุณเลือกถูกตั้งแต่ดอกแรกก็พอผ่านได้สบายๆอยู่แล้วครับ มีการการบล็อกท่าสองท่านะฮะ เรียกได้ว่า คุ้มอะเอาจริงๆเป็น Battle Pass ที่คุ้มที่สุดเลย สี่จุดห้า ดาวนะฮะ สี่จุดห้า ดาวเลย ผมไม่ให้สี่ผมให้ สี่จุดห้า ดาวเลย แจ่มมาก แจ่มมากครับตัวนี้ แล้วก็มาดู สาม ตัวใหม่นะฮะ มาเริ่มกันที่ diaz ไม่ใช่เอสปาด้านะเอสปาด้าครับ เป็นตัวละคร goalkeeper ที่เก่งอันดับ สี่ ของเกมครับ รองลงมาจากซีโน่เอ่อโมริซีโนวากา สาม ตัว top ตัวนี้เก่งรองลงมาเป็นอันดับ สี่ ของเกมนะฮะ มีพลังรับนะครับที่น้อยกว่าซีโน่เล็กน้อย เมื่อเจอญี่ปุ่นนะ ถ้าเจอต่างชาติก็น้อยกว่าเยอะพอสมควร แต่ข้อเสียของมันหลักๆนะฮะ ก็คือมันต้องใช้ตัว Rising Sun ถึง แปด ตัวในการลิงก์บวกพลังงาน เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัว Rising Sun ยังไม่มากพอ น่าจะจับทีมยากหน่อย เออมีเซฟบวกไฟด้วยนะ เอาจริงๆดีมากเลย ผมให้มันอยู่ในระดับ สี่ ดาวแล้วกัน สี่ ดาวก่อน ความเก่งเนี่ย สี่จุดห้า ได้เลย ให้มัน สี่ ดาวนะฮะ เก่งกว่าโกทุกตัวนะครับ ยกเว้น สาม ตัวนี้ ถ้าบอก ถ้าไปดูไลฟ์ผมแล้วบอกว่าเออตัวนี้มันเก่งสี่ดาว สี่จุดห้า ดาว แล้วทำไมมันโดนซึบาสะยิงแตกล่ะพี่ เออคุณเห็นดาวไหมไอ้เหี้ยนี่มันหกดาวนะ <laughs> มันแตกหมดไอ้พวกเหี้ยนี่ก็ไม่เหลือนะขนาดไอ้ตัว ห้าจุดห้า ยังไม่เหลือนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวสี่ดาวหรือ สี่จุดห้า ในบางโอกาสเนี่ย มันจะไปเหลือซากอะไรนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ เป็นตัวที่ดีครับ ไม่ได้ทุเรศนะฮะ ปกติออกมานี่มันจะเป็นสไตล์ บอลหนึ่งทุเรศหนึ่งใช้ได้หนึ่ง อันนี้คือใช้ได้สามตัวเลย แต่ไม่สุดนัก ต่อมาครับมาดู diaz นะครับ <coughs> diaz เป็นตัวละครที่เมื่อพลังงานใกล้หมดก็จะโหดมากขึ้นเรื่อยๆครับ เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยดีกว่า อยากอยาก หยิบ เอช เอ ของ diaz ไปให้ลิเบลเหลือเกิน <laughs> ก็คือใช้ท่าได้อีกครั้งตอนพลังงานใกล้หมดเนาะ นอกจากนั้นจะมีบวกพลังอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ตอนอยู่ในกรอบเขตโทษครับ มีเลี้ยงไกลด้วย เลี้ยงไกลด้วยนะฮะ พลังยิงเนี่ย เอ่อ ประมาณซานตาน่าสีฟ้า น้อยกว่านิดหน่อย นี่นะ เนี่ยซานตาน่าสีฟ้านะ ก็สีดาวแล้ว อ่า ประมาณสีดาว เป็นผู้เล่นที่ดีนะฮะ ผู้เล่นที่ดีครับ ถือว่าเก่งกว่าไอ้พวกตัวยิงสมัยก่อนขั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Brian เอ่อ เหมือน diaz เลย พลังยิงพอๆกัน ตัวนี้ เงื่อนไขการยิงไม่งี่เง่าเท่า diaz ก็คือต้องพลังงานใกล้หมดจริงๆ แต่มันก็มีข้อเสียต่างจาก diaz ก็คือมันไม่มีการการบล็อกท่านะฮะ นอกจากนั้นครับ คือมันแม่งไม่มีการการ เอ้ย ไม่ ไม่มีเลี้ยงไกลหรือชิ่งไกลด้วย ทำให้เข้ากรอบเขตโทษได้ยากนะครับ ก็ สามจุดห้า หรือสี่ดาวนี่แหละ ประมาณนี้ แต่ผมให้สี่ดาวก่อนแล้วกันเนาะ ต้องชนะการประกบคู่สองครั้งนะครับ เอ่อ เอาจริงๆตัวนี้ใช้ยากกว่านะ สูสีกัน สามจุดห้า ก็ไม่แปลกนะฮะ เอาสี่ไปก่อนแล้วกัน และนี่ก็เป็นการตัดเกรดตัวละครทั้งหมดประจำเดือนแปดนะฮะ ที่เห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะ วันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ